นี่เป็นเห็ดผึ้งเลือดจ้า สองดอกอยู่ข้างทาง กำลังงาม หาเบิ่งหมู่ดู มีหมู่บ่น้อ นี่ก็เป็นทาง ข้างทาง นี่เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว ออกเป็นคู่ เป็นคู่ นี่ก็สองดอก โอ้ย กำลังออก กำลังตะเปาะตะแปะ เห็ดผึ้งเลือด แซ่บแซ่บ เห็ดผึ้งแนวนี้ อยู่ข้างทางเห็ดผึ้งเลือด ดอกงามงาม อุ้ย เบิ่งอันนี้ฮอยหยังกิน โอ้ย งาม ตัดไปแบบนี้เลย โอ้ย งามคัก มาพี่ มาพี่ มันอีกดอกหนึ่ง แม่นบ่นี่ แม่น ตอนนี้เป็นยามของเห็ดผึ้งเลือดเนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ตัดเราเลยเด้อ ไว้กิน สามดอก ตัดให้งามกระดอก ตั้งอยู่ดอกเดียวเธอเลย อยู่หม่องเป็นๆ เห็ดผึ้งเลือด อุ้ย เกิดอยู่ป่ามอด นี่อยู่ข้างทางอีกแล้ว นี่ดอกนึงเอง อ๋อ ยังบ่เอาดอกนี่เลย โอ้ งาม สองใบเถา อุ้ย เห็ดสองหัว กำลังออกเห็ดผึ้งเลือด โอ้ ปาด ติดติด ปาด ระวังนี่ ระวังนี่ ตากล้อง เห็ดผึ้งเลือด อุ้ย เต็ม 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 โอ้ย ไปอีก มาตามมาเรื่อยๆ ตากล้อง ตากล้อง นี่ก็แม่น โอ้ย หอยอีหยังกิน ป๊าด เบิ่งนี่ ขุมทรัพย์ เปิดเบิ่งดู หอยหยัง เบิ่ง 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 เบิ่งจุ่ม เบิ่งอันนี้ นี่ก็แม่น เอาเอง เก็บมาเก็บ อุ้ย เกิดเป็นหมู่บ้านเลยอัน กำลังออก กำลังออก เห็ดผึ้งเลือด ของแซ่บเนาะ โอ้ย จุ่มน้อยๆ เต็ม อีหยัง เอาจั่งใด เอาก่อเขาไว้ อันนี้ดอกน้อย เอาปิดไว้ เอา เอานี่ ปาดเอารถ เอาก่อเขาไว้ให้เขาเป็นเชื้อปีหน้า เอาปิดไว้ ปิดไว้ หาใบไม้มาปิด นี่ นี่อีก ตะเปาะแตะแปะอยู่เนาะ เอา จะอิหยังกิน เอา ปล่อย ปิด มันก็สองคู่หนึ่ง โอ้ย มีจุ่มน้อยนำหลายอันอยู่เด้ ปาดเอาแต่ดอกใหญ่ เอา ปาดงาม เอาปิดจุ่มน้อยไว้ โอ้ย กำลังออก ตัดเอาเลย ตามมา ตามมา ตามมานี่ โอ้ เป็นจุ่มน้อยๆ ตะเปาะตะแปะ โอ้ย เบิ่งดู อิหยัง คันบ่เอาก็คือสิบ่เหลือเนาะ คันบ่เอาก็ได้ เอา ตัดเอา เบิ่งนี่ โอ้ย งามขนาด เอา เอา ดอกกำลังงาม มีดตัดรถ ชุก นี่เห็ดผึ้งหวาน ไข่อยู่แฮนน่ะนี่ ออกปะปนมา จั๊วะ